I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แก้มือหลังโดนแมนยูเผาเครื่อง คาดการไลน์อัพลิเวอร์พูลอุ่นเครื่องคริสตัลพาเลซ ไลน์อัพหงส์รับแข้งพาเลซ ลิเวอร์พูลของเรานะครับเตรียมลงเกมอุ่นเครื่องนัดที่ 2 พบกับคริสตัลพาเลซที่ประเทศสิงคโปร์ในวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคมนี้ หลังจากที่พวกเขาเพิ่งโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผาเครื่องเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นี้ที่ดินแดนสยามนะครับ โดยสำหรับเกมแดงเดือดนอกรอบเจอร์เก้นคล็อปเลือกใช้ผู้เล่น 3 ชุด ชุดละ 30 นาทีทำให้หงแดงโดนทีมกุนซือเอริกเทนฮากจากการถลุงยับไม่นับญาติถึง 4-0 อย่างไรก็ตามในเกมพบกับดิอีเกิลคาดการณ์กันว่าเจ้านายใหญ่ชาวเยอรมันคงจะส่งผู้เล่นชุดหลักลงสนามมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยในแมตช์นี้เดอะเรดยังคงขาดดิโกโจตาเพราะน่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อหลังหัวเข่าส่วนอลิซงเบเกอร์เจ็บนิดหน่อยตอนซ้อมและแน่นอนว่าเจอร์เก้นคล็อปคงไม่คิดที่จะเสี่ยงส่งทั้งคู่ลงสนามที่ดินแดนลอดช่องนะครับอย่างไรก็ตามนี่เป็นเกมอุ่นเครื่องนั่นหมายความว่า นายใหญ่เลือดดอยส์นะครับยังคงต้องใช้แมตช์นี้เพื่อทดสอบนักเตะหลายคนและพวกดาวรุ่งนะฮะรวมทั้งการวางแท็กติกเพื่อให้พร้อมสำหรับฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอาเดรียน ปกติแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องหรือแมตช์ทางการเจอร์เก้นคล็อปจะไว้วางใจอลิซงเบเกอร์ลงทำหน้าที่เฝ้าเสาเป็นตัวจริงเสมออย่างไรก็ตามในแมตช์พบกับคริสตัลพาเลซดูเหมือนว่าในด่านชาวบราซิเลียนซึ่งลงสนามให้กับทีมทั้งหมด 136 เกมในลีกตลอดช่วง 4 ปีที่ผ่านมาอาจจะต้องถูก drop เพราะนักเตะดูเหมือนจะมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตหลังซ้อมได้แค่แป๊บเดียวเนื่องจากได้รับบาดเจ็บตอนวอร์มอัพ ดังนั้นนายใหญ่ชาวเยอรมันอาจจะเลือกส่งอาเดรียนลงทำหน้าที่เป็นตัวจริงส่วนฮาวิเดวิสและฟาเบียนสโปรเชคคงต้องรอโอกาสที่จะได้ลงสนามครึ่งหลังสำหรับอลิซงเบเกอร์เพื่อความปลอดภัยน่าจะให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมอยู่ซุ้มมานั่งสำรองเป็นการดีที่สุดนะครับ กองหลังเทนส์อเล็กซานเดอร์โนอิบราฮิมาโกนาเต้เวอร์กิลฟันไดส์และอันดูโรเบอร์สัน สำหรับแผน back four นะครับคาดการณ์กันว่าแมตช์นี้เจอร์เก้นคล็อปคงไม่ใช้ผู้เล่นสำรองเหมือนที่ใช้ในเกมแพ้แมนยูอย่างแน่นอนนะครับโดยคาดการณ์ว่าเจอร์เก้นคล็อปต้องการใช้แนวรับที่แข็งแกร่งที่สุดลงสนามตั้งแต่ต้นเกมเพื่อเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับทีมหลังจากโดนเผาเครื่องจนเสียศูนย์ที่เมืองบางกอกอย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปคงใช้งานแผง back four คู่ใจเพียงแค่ 45 นาทีเท่านั้นโดยในครึ่งหลังน่าจะทำการเปลี่ยนแปลงแบบยกแผงพร้อมให้โอกาสคอสตาสมิกาสโจโกเมสโจเอลมาติปและไอแซคมาบายาแบ็คขวาดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมที่แพ้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและได้รับคำชื่นชมอย่างมากว่ามีอนาคตสดใสกับหงส์แดง กองกลางติอาโก อาคันตารา ฟามินโย จอร์แดน แฮนเดอร์สัน แบบนี้นายใหญ่ชาวเยอรมันจำเป็นจะต้องเลือกแผงมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดลงสนาม โดยงานนี้คงตั้งใจจะจัด3ประสานอย่างติอาโก แอนเดอร์สัน และฟามิโยลงเล่นเป็นตัวจริงพร้อมกัน โดยเชื่อว่าพวกเขาจะต้องเป็นตัวหลักหงแดงที่จะลงสนามในซีซั่นใหม่จากนั้นเจอร์เก้นคล็อปคงเตรียมจัดกำลังสำรองเอาไว้นั่นก็คือ นาบีเกตา เคอร์ติส โจน และฮาวิเอเลียตที่พร้อมลงสลับสับเปลี่ยนกัน ขณะที่ดาวรุ่งอย่างเทเลอร์มอร์ตันอาจจะมีโอกาสได้สอดแทรกขึ้นมาในช่วงท้ายๆของครึ่งหลัง เพราะเจอร์เก้นคล็อปมองว่าเด็กคนนี้มีอนาคตกับทีมหลังจากที่เห็นพัฒนาการอย่างต่อเนื่องของเขา ขณะที่ฟาบิโอ คาวาโยซึ่งฟอร์มโดดเด่นเหลือเกินในเกมที่พบกับแมนยูในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางอาจจะถูกขยับขึ้นไปเล่นเป็นแนวรุกก็ได้ ส่วนกองหน้าลุยส์ ดิอาซ ดาวิน นูนเยส โมเมด ซาลาห์ ในส่วนของแนวรุกงานนี้เจอร์เก้นคล็อปขอจะเต็ม เพราะนี่จะเป็นโอกาสที่ดีเยี่ยมที่จะให้3ตัวหลักในใจของเขาเล่นลงสนาม โดยดิอาซคงจะยึดหลักทางฝั่งซ้ายอย่างแน่นอน ขณะที่ฝั่งขวาต้องเป็นซาลาห์ส่วนหน้าเป้าแน่นอนว่านูนเยสจะได้โอกาสแก้ตัวหลังจากทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักในแมตช์แรกกับหงแดง งานนี้เชื่อว่าหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยคงจะเริ่มคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมทีมใหม่และน่าจะปรับแนวทางการเล่นของหงแดงได้มากขึ้น หลังมีโอกาสได้ลงสนามกับทีมอย่างต่อเนื่อง ขณะที่โชต้าเองยังคงต้องนั่งดูเพื่อนร่วมทีมต่อไปเพราะมีปัญหาการบาดเจ็บ แต่อีกรายน่าสนใจก็คือคาวาโยเพราะศักยภาพของนักเตะสามารถเล่นในตำแหน่งแนวรุกได้สบายๆและน่าจะสร้างความแปลกใหม่ให้กับแดนหน้าของทีม พลั้งปากเรื่องป๊อกบา เจอร์เก้นคล็อปเจ้านายใหญ่ชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลยอมรับว่าตนเองปากไวไปนิดที่พูดวิจารณ์เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ดึงตัวปอบบากลับมาด้วยค่าตัวเฉียด100 ล้านปอนด์เมื่อ 6 ปีก่อน มาถึงปัจจุบันกลายเป็นว่าทำหงแดงก็ใช้เงินซื้อตัวกระจุยกระจายและล่าสุดก็คือดาร์วิน นูนเยสที่มีสินสอดราว 85 ล้านปอนด์ทำให้สื่อหยิบยกคำพูดของเจอร์เก้นคล็อปเมื่อ 6 ปีก่อนมาถามและกุนซือเฮฟวี่เมทัลก็ยอมรับในความพลั้งปาก มันชัดเจนมาตลอดว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เมื่อคุณต้องการเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าที่น่าตื่นเต้นอย่างดาวิน คุณก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่าย JK กล่าว ผมพูดหลากหลายสิ่งมาโดยตลอดทั้งชีวิตที่สามารถย้อนกลับมาหาผมได้ มันชัดเจนว่าจินตนาการของผมมันรับรู้ไม่ทัน ว่าชีวิตของคนเรามันเปลี่ยนไปได้รวดเร็วแค่ไหน หลังจากคอมเมนต์นั้นเกี่ยวกับปอบา เราก็เซ็นเซนเตอร์ฮาล์ฟด้วยค่าตัวที่สมราคาเวอร์คีฟันได75 ล้านปอนด์หลังจากนั้นก็ผู้รักษาประตูอลิสัน เบเกอร์ 65 ล้านปอนด์สถานการณ์ของเรายังคงเหมือนเดิม ก็คือเราพยายามจะยกระดับตัวเอง สิ่งนี้คือการลงทุนกับเด็กๆ และเราก็มีนักเตะที่ขายออกไปได้ด้วย มันเป็นเรื่องแค่นี้เราไม่ได้เกินขอบเขตหรือออกนอกเขตอะไร ผมลืมบางอย่างที่ได้พูดไป แต่บางคนกลับจำได้ดี มันทำให้ผมคิดว่า โอ้โอเค ผมพูดสิ่งที่ผิดพลาดมาบ้างในชีวิตและด้วยความสัตย์จริงคำพูดนั้นเกี่ยวกับปอบบาก็เป็นหนึ่งในนั้น บอสของเราก็ออกมายอมรับนะครับว่าพลั้งปากนะครับแต่การซื้อขายดาร์วินนูเยสก็สมเหตุสมผลนะครับเพราะลิเวอร์พูลก็ขายนักเตะผู้เล่นออกไปด้วยนะครับไม่ได้แบบไปลงทุนแบบก้อนเดียวเลยนะฮะก็แสดงเห็นถึงปรัชญาในการทำทีมนะครับแล้วก็ทำการตลาดอย่างชันฉลาดนะครับแต่แมนยูนั้นคือซื้อมาโป้งๆเลยนะฮะก็คือแบบ ซื้อแบบเสียหมดเลยนะฮะคือซื้อตัวมาก็โชว์ฟอร์มไม่ดีนะครับแล้วก็ ปล่อยฟรีด้วยนะครับนี่คือการทำการตลาดที่แย่ของแมนยูกับดีลของปอบ็อกบาเลยนะครับแต่ของเรานั้นคือขายออกไปก่อนนะครับ มีเงินแล้วค่อยไปซื้อนะฮะ นี่คือการทำการตลาดของทางด้านฝ่ายบริหารของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ